ตามรอยแพร่ลองครับ ตามรอยแพร่ลอง เป็นได้หลายอยู่เลยเนาะ ได้หลายบ่น่ะ ฮะ ห่วย มาสร้างว่าสิ บ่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 ครับผมสวัสดีครับ พาเบิ่งผลงาน ครับผม นี่ปะ โอ้ อันยะเลยครับตอนนี้ โอ้ได้ปลานิ่นจักตัวหัวน่ะ ปลานิ่นน่ะนะ ห่วย เขาท่าของเราเว้ย โอ้ดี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  อู้สุดยอดเอาปลาบ้านมาจังหวัดนะ
เดี๋ยวสิลองว่าให้เบิ่ง
จัดเบิ่งจังหวัดดู
เด้อข่อยสิว่าให้เบิ่งเด้อ
เขาเอิ้นว่าเป็ดหน่อยครับสามสองหนึ่งไป นี่จักศอกหกศอกว้าย ตีลังกาเลยครับ โอ้ยจังไหนเสี้ยนใหญ่จังไหนก็ตีลังกาเอ้านำเข้าไปอีกวันนี่ห่วยเป็นจังได๋บ้าแล้วนี่สิขึ้นได้คือบ่มาลุ้นกันครับ ป้าสิขึ้นได้บ่เด้อ โอ้ย วันป้าสิขึ้นบ่ได้เว้ย โอ้ เอามาถามเบิ่งป้าเราห่าวว่า ถือบ่ห่วยพูน มันติดสะดุ้งครับอยู่ทั้งเทิงพุ่นเฮ็ดจังได๋ผู้บาทนี่ ของพร้อม ของพร้อมทั้งเทิงพุ่น
สองร้อยกิโลประมาณ หอดบ่
ห่วย ไกลเตือแล้วป้า
หอดบ่
ฮอดแล้วเนาะ มันสิบ่ฮอด
ผมอยู่บ่ไกลผมอยู่ทะเลสาบนี่ มันสิเข้าให้ข่อยบ่ล่ะ
เอาขึ้นบาทนี่เอาขึ้นขึ้นป้าขึ้นขึ้นป้า
ขึ้นบ่ได้ สาวก่อน
แล้วต้องห้าวแหซะก่อนครับมันจะขึ้นบ่ได้เดี๋ยวสิตกอีก
บ่ต่ำ วานบ่ทัน บ่มี
บ่มีหยังไม่มีอะไรใน เผาแห
ไม่มีอะไรในแห
ไม่มีอะไรในเผาแห เอาขึ้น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 ให้มันเรียบร้อยขึ้นให้มันเรียบร้อย ขึ้นให้มันเรียบร้อยมันติดตกอีกตีลังกาเลย
วันบ่ตีดอก
เออเออเรียบร้อยแล้วบาดนี่อยู่ได้เว้ยบ้าเข้าท่าของปลาเว้ย <laughs> เกือบมันตกครับเกือบมันตก
ผู้ไรสดอะไรอย่างเดียวเลย
เบิ่งแต่เบิ่งพื้นนี่ละเฮา
ปลานิ่นน้ำเพิ่นบ่
มันงามอยู่เด้
มันห่าง
นั่นๆๆปลาบึกครับปลาบึก หัวหน้าเราโดนเห็นหน้าทีนึงครับ ได้หลายบ่หัวหน้า ปาด สะดุ้งก็เจ้าได้หลายอยู่ดอกเฮ็ดจังไดก็ได้หลาย ปลาจริงปลาจริงใช่ไหมปลาจริงใช่ไหม ปลาจริงเหรอ ปลาจริงปลาจริง <laughs>
เอาเพิ่งหาลอยโตเนาะ
จัดไปว่าน่าสวยๆจักบาท
สวยๆ
เฮ้อเซอร์ โอ้ยมิตรพูกะคักเต็มบ่นี่ออกอากาศย่างดีเด้เดี๋ยวนี้ โอ้ยตื่นเหี่ยวพูดพี่อีมิตรพี่อีเด้ พื้นหนึ่งจักบาทว่าน่ะ
ผมซื้อมาสองผืนสี่พันกว่าบาท
พี่อีนี่นะ สองผืนสี่พันกว่าผืนละสองพันกว่า ถือว่าบ่แพงดอก อืมเพราะว่าได้มันก็แพง เอาโอเคครับมื้อหน้าพบกันใหม่ฝากติดตามนะครับช่องกองปราบปลาทั้ง YouTube แล้วก็ทั้ง Facebook ชื่อซื่อเดียวกันครับกองปราบปลา Fish Hunting Team ผมจอมยุทธเสี่ยวหลงเป่าสายเลียมื้อนี้สวัสดีครับ